Two
อะไร
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะครับผมต้องบอกเลยว่าวันนี้ครับ
ทำอะไรวะ
เราจะทำการเตรียมพร้อมให้หมดนะครับผมจะทำการ recheck ทุกสิ่งอย่างนะครับผมเพื่อจะทำการแข่งขันกันในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับผมผู้ชมครับแม่โอ้โห ก็ต้อง บอกเลยว่าเป็นอีกรายการหนึ่งนะครับผมซีซั่นสองที่น่าตื่นเต้นเหลือเกินนะครับผมผู้ชมครับซึ่งวันนี้นะครับผมที่ผมมาเนี่ยนะครับผมก็จะทำการอธิบายกฎเกี่ยวกับการแข่งขันเนาะกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมก่อนจะมาทำการแข่งขันกันในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับผมผู้ชมครับและวันพรุ่งนี้นะคู่เปิดหัวจะมีใครบ้างนะครับผมทั้งหมดด้วยกันสามคู่ผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยคืออาจจะเห็นกันอยู่แล้วนะแต่วันนี้ผมจะทำการพูดให้จบก่อนนั่นเองนะครับผมผู้ชมครับนะอ่ะ
กูเป็น วี ไอพีด้วย
ส่วนตัวผมครับผู้ชมครับวันนี้ครับอยู่กับผมพิธีกรตลอดงานนะครับผมของรายการ All Star และ Star Town นะครับเซเตอร์มักกะสันตาลีบริสันไซนะครับผมสวัสดีครับ
มีไดมอนด์ไหม
โอ้โหผู้ชม มากหน้าหลายตาเลยนะครับผมแล้วก็สวัสดีสตรีมเมอร์ทุกท่านด้วยนะครับผมที่กำลัง recap กันอยู่ในตอนนี้นั่นเองนะครับผมอย่างพี่ท็อกซี่ Official นะครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมอ่ะโอเคครับผู้ชมครับนะก็เชื่อว่าทุกท่านเนี่ยได้ทำการสืบข่าวมาแล้วนะครับผมผ่านเพจนะค่ายฟ้านะครับผมผู้ชมเดี๋ยว
สวัสดีครับน้องว่าวสวัสดีครับ
เฮ้ยใครเล่นใครเล่นมีดใครเล่นมีดล้วงพกปืนอ่ะไปเจอกันฝั่งไหนไปอยู่ตรงดีกว่า
วันนี้ครับเราจะมา recheck และ เตรียมความพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก่อนถึงศึกวันจริงในวันพรุ่งนี้นั่นเองครับผู้ชมครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมวันนี้โซโล่เลยนะครับผมกฎ
ใครมีบ้องให้ปะ
มีมาทำดิ
การแข่งขันจะเป็นแบบไหนนะมาทวนกันอีกสักครั้งหนึ่งครับผู้ชมครับ
เอามาแล้วเพื่อนอยู่ไหน
มันมันดีกว่าบางทีมันวิ่งเร็วเว้ยพวกนั้นมันหลุดบางคน
อ่ามาละนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแบบทางการเลยนะครับผมผู้ชมที่อัปเดตมาแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับวันนี้นะ
ไดมอนด์ไดมอนด์ เอ้ยเบา
โอเคครับผู้ชมครับก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับผมช่วยกันกดไลค์ช่วยกันกดแชร์นะครับผมนะเพื่อที่ว่าจะได้ให้เพื่อนๆและก็นักแข่งนะครับผมนะได้ทำการเตรียม
ใครใครดูดบ้องเจอกันผับนะใครดูดบ้องเจอกันผับนะ
เบาอยู่ไหนเพื่อนเบา
พร้อมของแต่ละทีมให้เรียบร้อยนั่นเองนะครับผมผู้ชมครับ
วัดไปดับมาเลย จะไปไหนอ่ะ
กูอยู่เบลล่างจะไป
กูอยู่
มา
จะไปดูบล็อก
เบลล่างนี่แหละ
มาดูแต่วิธีการแข่งขันเลยนะครับผมผู้ชมนะครับเขาบอกมาเลยว่าต่างฝ่ายต่างแบนนะครับผม
ใครอยู่เบลล่างปะ
map ฝ่ายละสี่ map
อยู่เบลล่างไหม
นะระบบครับจะทำการสุ่มแบน
มีใครว่างมารับปะ
อยู่ไหนพี่อยู่ไหนผมอยู่แบบ
map ที่ไม่ได้แบนเพื่อใช้ในการแข่งขันนั่นเองนะครับ
เบลล่าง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 
กลับไป
ผมซึ่งก็หมายความว่าทุกทีมเนี่ยนะครับผมจะแบนด้วยกันเนี่ย
มันไป airdrop ยังไงวะ
ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง
อ่าแปด map เลยนะครับผมนะรวมๆนะครับแล้วมันจะเหลือ map ที่เหลืออยู่นะครับผมเราก็จะทำการสุ่ม map นะมันเป็นระบบสุ่มของทาง
ลูกไหนวะลูกไหนวะ
All Star นั่นเอง
มอน
เอ้า
นะครับ
พี่ไดมอน
เฮียเมนูเว็บสองมาเปลี่ยนใหม่เหรอวะเนี่ย
ผมว่าจะได้แข่งกันใน map ไหนนะครับผมผู้
ลูกไหนนะลูกไหนนะ
ไดมอนด์ไดมอนด์ไดมอนด์
ชมครับ ข้อที่สองครับต่างฝ่ายต่างแบน item buff นะครับผมฝ่ายละสอง item และ debuff ฝ่ายละหนึ่ง item เพื่อห้ามใช้ในการแข่งขันนั่นก็แปลว่า item buff นะครับผมฝ่ายละสองนะสั่งฝั่งบุกสองฝั่งรับสองเท่ากับว่าแบนไปแล้วสี่ item นะครับผมและ debuff ฝั่งละหนึ่ง item นั่นเองนะครับผู้ชมครับ นะรวมเป็นสอง debuff นะครับข้อที่สามครับ ไอเทมจะขึ้นตรง map นะครับผมเหมือนโหมด
มาให้หมดเลยมาให้หมดเลย
story ที่ทุกท่านได้ทำการซ้อมกันใน Star Community นะครับผมก็จะวางกันอยู่ตรงหน้าเลยนะครับผมแล้วก็ให้ทางด้านของอ่า player นะครับแต่ละทีมทำการเก็บกันเลยนะครับผมว่าใครจะถนัดสายไหนหรือว่าใครเป็นตำแหน่งไหนนั่นเองนะครับผู้ชมครับ ข้อที่สี่ครับผมการกดใช้ไอเทมครับผู้เล่นที่มีชีวิตจะสามารถกดใช้ไอเทมนั้นได้เลยนะครับผมและไอเทมนั้นจะแสดงผลทันทีนะครับผมและมีหมายเหตุด้วยว่ากรณีเมื่อคนที่กดใช้ไอเทมนั้นเสียชีวิตไปหรือตายไปเนี่ยนะก็ยังสามารถกดใช้ไอเทมได้อยู่นะแต่ ไอเทมนั้นนะครับผมจะแสดงผลช้าเป็นเวลาสิบห้า
โอ้เขาดูดบ้องดูดโจกันเต็มเลยนี่หว่า
วินาทีนะครับผมนะหลังจากการกดใช้นั่นเองนะครับผู้ชมครับประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าตายนะครับนะโอเคครับผู้ชมครับเรามาดูทางด้านของการแข่งขันกันเลยนะครับผมการแข่งขันเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่ด้วยกันสอง map ต่อหนึ่งการแข่งขันนะโดยแต่ละ map ครับจะทำการสลับกันนะครับผมมีทั้งฝ่ายบุกและฝ่ายรับนะครับเรียกกันว่าง่ายๆโจมตีและป้องกัน นะครับผมยกตัวอย่างเช่น map ที่หนึ่ง
ไอ้ยังมีแต่พวกปีศาจว่ะ
นะครับผมทีม A เป็นฝ่ายบุกทีม
ในแชทเนี่ย
B จะต้องเป็นฝ่ายรับอ่า map ที่สองครับทีม B เป็นฝ่ายบุกบ้างรอบนี้นะและทีม A เป็นฝ่ายรับนะครับรวมทั้งหมดเนี่ยเราจะเล่นด้วยกันอยู่สี่ fight นะครับผมผู้ชมนะขยายความอีกนิดนึงนะใน map ที่หนึ่งครับผู้ชมครับทีม A นะครับผมสมมุติผมเป็นทีมอ่า ทีม A นะครับผมผมสู้กับทีมบ๊อบบี้นะครับนะพี่บ๊อบนั่นแหละครับนะทีม A ผมสู้กับทีม B ที่เป็นพี่บ๊อบนะพี่บ๊อบเป็นฝ่ายรับนะครับผมได้บุกก่อนนะครับผมพอจบแมตช์นั้นไปเสร็จปุ๊บ
ครับ อืมยกตัวอย่างกูด้วยโดนด่าเลย
นะในราวที่หนึ่ง เราจะทำการสลับเป็นราวสองนั่นก็คือราวสองในแมตช์หนึ่ง ทีนี้ฝั่งพี่บ๊อบจะต้องเป็นฝ่ายบุกผมบ้างและผมจะเป็นฝ่ายป้องกันบ้างอ่าก็คือแมปหนึ่งเนี่ยนะครับผู้ชมครับจะทำการอ่าสลับกันนะครับผมได้ทั้งบุกได้ทั้งรับนะครับผมก็คือเก็บกันทั้งคู่นะครับ มาดูทางด้านของ map ที่สองครับผู้ชมครับ map ที่สองถ้าสุ่มกันไปสุ่มกันมาเสร็จแล้วเนี่ยทีม
เอ้ยรีบว้ามารีบว้ามากิมอยู่ไหนวะไอ้กิม
B ครับจาก fight แรกนะหรือว่าจาก map แรกที่ได้รับนะรอบนี้ทีม B ได้เปิดมาบุกก่อนเลยนะครับผมและทางด้านของทีม A ครับจากที่ได้บุกกลับมาเป็นรับกันบ้างนะครับผมเมื่อสู้กันไปในราวที่หนึ่งของ map ที่สองเสร็จปุ๊บนะเราจะมาสู้ต่อกันในราวที่สองนะครับผู้ชมครับแปลว่าทางด้านของทีม B ที่ได้บุกจะต้องสลับกลายเป็นทีม B มาเป็นรับแทนและทีม A จากที่รับจะต้องมาโจมตีแทนนั่นเองอ่ะถือว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นสี่ fight นะครับผมคุณผู้ชมไม่งงใช่ไหมฮะ ง่ายๆเลยง่ายๆเลยนะครับผมก็คือ map หนึ่งเนี่ยแข่งกันเนี่ยไปกลับ
ไอ้แม็กมาป่ะแม็กมาแล้วพี่ก้าวมาแล้วมาแล้วต้องมาแล้วมาแล้ว
นะครับ อ่า โอเคครับผู้ชมครับการแข่งขันนะครับผมจะตัดสินด้วย
พี่รอดนี่แม็ก
มามาถ่ายรูปแม็กในดอมหน่อย
ทีมใดทีมหนึ่งนะครับตายหมดนะครับผมจะเป็นฝ่ายแพ้ทันทีนะฮะคะแนนที่ได้นะครับผมจากการ
กำลังวิ่งมา
ตามมา
ฆ่าทีมฝ่ายตรงข้าม ทีมไหนฆ่าได้มากกว่านั่นคือผู้ชนะนะครับวงเล็บว่ากรณีที่คะแนนเสมอกันฝ่ายที่เป็นรูปโล่นะ
เป็นไอ้มาร์คอดัม
เออ
ครับผมหรือว่าฝ่ายรับเนี่ยจะเป็นฝ่ายชนะนั่นเอง
เอาวะเอาฝ่ายรูป
โอ้ยเหี้ย
นะครับผมผู้ชมครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นกรณีที่
อย่างเลื้อนอ่ะ
แทบจะไม่ค่อยเกิดดีกว่านะแต่ว่าเรา
ไอโอมากับไว้มาเช็คชื่อโอมา
ดักไว้ นะครับผมนะดักไว้ดักไว้นะครับมาดูทางด้านของขวามือครับผู้ชมครับการคิดคะแนนครับผมในการนับแต้มในการแข่งขันของ
ไว้ ทำไมไว้
All Star ซีซั่นสองในรอบนี้ครับผู้ชมครับชนะสามแต้มเสมอหนึ่งแต้มแพ้ศูนย์แต้มนะครับผมต้องบอกว่ารอบนี้นะเราทำการเล่นแบบเหมือนฟุตบอลคุณผู้ชมครับฟุตบอลนะครับผมที่เราจะทำการเก็บแต้มอย่างเดียวนะครับผมจะไม่มีนะพี่แบบว่าต้องมา
คิดละ
cut off เอาดึงออกดึงออกไม่มีนะทุกทีมได้เจอกันแน่นอนนะครับผมเราจะเก็บแต้มกันว่าใครจะทำการได้แต้มของชนะเนี่ยหรือเสมอเนี่ยมากที่สุดนะครับผมเพื่อเอาไปรวมกันว่าใครจะได้เป็นแชมป์ของรายการ
ฝากทุกๆทีมให้เลิกซ้อมเพราะซ้อมไม่ตายก็โดนเอ็ม เค ที่มีชอปเปอร์นำทัพตบอยู่ดี
All Star ซีซั่นสองนั่นเองครับผู้ชมครับ อ่ากรณีรวมครับผมคะแนนตัดสินที่หนึ่งของที่สองนะครับผมของสายถ้ามีคะแนนเท่ากัน
อะโหลพี่ ไดมอนด์เฮดกับเอแซอะคู่แรกพี่ว่าใครจะชนะ
น่าคือ อุ้ยแม่งก็ตรงสายเหมือนกันว่ะเราก็คะแนนเท่ากันอีกเราจะทำการ
เอแซเอแซ แอป
บีบี
สอง step ครับผู้ชมครับก็คือ
ซีบายเอแซอะ
step แรกเราจะนับจากจำนวน fight ก่อนที่ชนะนะครับผมแต่ถ้านับแต้มไปแล้วจำนวน fight ที่ชนะ
ไหมพี่
ยังเท่ากันอีก นั่นต้องมาดู step สองแล้วนะว่าจำนวนในการฆ่านะครับผมของแต่ละทีมแต่ละประเทศเนี่ยนะใครฆ่าเยอะที่สุด
จะเรียนวะสามนาที ทำไมเอฟ พี เอส มัน drop จังวะ
นะครับผมเราถึงจะมาอ่านับกันเลยนะครับผมและนั่นคือผู้ชนะนั่นเองนะครับผู้ชมครับ
รอผมอยู่บ้านพี่ ใช่ไหม น้ำออกเลย
อ่า ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเชื่อว่าทุกท่านนะครับผมไม่มีใครงงแน่นอนนะครับผมหรือว่ามีใครที่อยากจะสอบถามตรงไหน เดี๋ยวยังไงเอาไว้ท้ายไลฟ์ละกันนะครับผมในประมาณนี้เลยซึ่งวันพรุ่งนี้ครับผู้ชมครับ
ไอ้เหี้ยเอ้ยไดมอนด์ฟรีเว้ย ตั้งแต่มีปืนใหม่แม่งชิล
เราจะมาดูกันว่าสามคู่นะครับผม
ต้องไปซื้อตัวแม่งตีแพงด้วย
สามคู่จะมีใครบ้างนะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผู้ชมครับ โอ้โห มาแล้วครับผมผู้ชม Match Day ครับวันพรุ่งนี้ครับผม Saturday ครับสิบหกเดือนแปดนะครับผมวันพรุ่งนี้ครับคู่แรกครับในเวลาสองทุ่มตรงนะเราจะได้เจอกับทางด้านของ Diamond Head ครับโอ้ปะทะกับทางด้านของ บี บี ซี by เอ
เลยนะ
เอ
แซ
Double H Triple
เดมอน
นั่นเองนะครับผมใน
H J K
ลูกสูงสุดหรือเปล่าวะ
เวลาสองทุ่ม นะครับผมก็วัดกันไปเลยสี่ไฟ
ใช่ใช่บอสใช่
เอาสตาร์ทีมมีอะไรวะ
มันๆนะครับผมนะให้ไปเลยจัดไป
แข่งเหรอ
บอกบอกกดแดงกดแดงการเล่นพวกนั้น
เต็มๆหนึ่งชั่วโมง นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมสามทุ่มครับผู้ชมครับเป็นทางด้านของ Triple S ครับเจอกับทางด้านของวาเลนนะครับผม
แต่แต่ในเม้นฮึม
ให้เวลาไปเต็มๆเลยอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับสามทุ่มจนถึงสี่ทุ่มเลย
เม้นฮึม
ตีกันวะ
นะครับผมพอมา ยี่สิบสองนาฬิกาครับสี่ทุ่มครับคู่เอกของเรานะครับผมในค่ำคืนวันพรุ่งนี้
ปาบ๊อบตีกันคนดู
เรื่องอะไรอ่ะ
เป็นทางด้านของ King of Dark ครับหรือ เค โอ ดี เจอกับทางด้านของ เจ เอ เค จันอังคารนะครับผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ย เอฟ ซี นี่แต่ละทีมเนี่ยมีกันเยอะอยู่แล้วนะครับผมชื่นชอบทีมไหนก็อ่าอย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยนะครับผมโดยการพิมพ์ชื่อย่อของทีมนั้นๆในวันพรุ่งนี้นะครับผมผู้ชมประมาณนี้เลยนะครับที่วันนี้ผมจะมาชี้แจงคร่าวๆนะครับผมย้ำกันอีกครั้งครับผู้ชมครับขออนุญาตย้ำอีกครั้งหนึ่งนะการลืมครับการลืม นะครับวันพรุ่งนี้ครับเราจะทำการแข่งด้วยกันอยู่สามคู่นะครับผมทีมทีมนึงนี่จะเล่นด้วยกันทั้งหมดอยู่สี่ไฟต์นะครับผมไปกลับนะแล้วก็อ่ากลับไปอะไรอย่างเงี้ยก็คือบุกรับแล้วก็รับบุกกันอีกรอบนึงนะครับผมในแมปที่หนึ่งนะครับในแมปที่สองรับบุกบุกรับนะก็จะรวมทั้งหมดสี่ไฟต์นะครับผมการนับแต้มสามแต้มนะครับผมถ้าชนะ
โอ้โห ครับ ครับ
สองศูนย์ นะครับผู้ชมครับแต่ถ้าเสมอกันก็ได้กันไปคนละ หนึ่งหนึ่ง นั่นเองนะครับผมผู้ชมครับส่วนถ้าแพ้ครับก็จะไม่มีแต้มนะครับผมแต่ต้องบอกว่าการแข่งขันรอบนี้นะหลังบ้านเขาแจ้งมาบอกว่าอยากให้ทุกทีมเล่นกันให้สุดเล่นกันให้เต็มที่เพราะอาจจะมีผลต่อการ
<laughs> ไอ้ตั้ม
แข่งขันในรอบซีซั่นต่อไปนั่นเองนะครับผมอ่าก็คือทางด้านของหลังบ้านเนี่ยเขาบีบมาแล้วว่าอยากให้ทุกทีมเล่นให้สุดนะครับผมนะไม่ใช่ว่าเอ่อเล่นแบบผ่านๆแล้วก็อ่า
พี่มาแล้วน้องๆ
เขาเรียกว่าไงแต้มอยากจะยังไม่ถึงฝันอะไรประมาณนี้เนี่ยครับผมอยากให้ทุกทีมเนี่ย active กันแบบสู้กันสุดชีวิตเลยนะครับผมให้คิดซะว่านี่คือรายการสุดท้ายของพวกเราอะไรประมาณนี้นะครับผมนะเพราะว่ามันจะมีผลต่อซีซั่นต่อไปนั่นเองนะครับอ่ะบัฟไม่ได้ครับบัฟไม่ได้บัฟไม่ได้ ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับ อ่ะก็ถ้ามีใครอยากจะถามตรงไหนก็ถามได้เลยครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านคอมเมนต์สักครู่นะ
มีแกงว้ามา
สวัสดีคุณผู้ชมเก้าร้อยยี่สิบแปด
อยู่เหรอ
ท่านครับผมสวัสดีครับ
คณะสภา
ไม่ไม่ใช่มันตอนท้ายๆมันจะว้ามาเยอะๆเปล่าวะ
โอ้โห แหมคอมเมนต์นี่ผม
ไม่ทันแล้วอ่ะ
ผมเห็นเป็นรูปตั้มอะครับ
แล้วมาดูว่าเราออก เราออกอะไร
อ่ามีคอมเมนต์ที่แบบว่า
ผมเก็บบัฟเอง
ชัดๆไหมฮะ
บัฟไปด้วย วัดตี
รักออสตาอารีนา
เจอไอ้ตั้มครับตอนนี้
ออกออก airdrop เลยนะ
โอ้โห ซัมบ้าครับซัมบ้าสองพันแปดครับแต่ยังไงเดี๋ยวได้เจอแน่นอน
ออกเลยออกเลย
โอ้ไทเซิร์ชดีวะโอ้ขอบคุณมากครับผม ซัมบ้ากับฮิโรชินะครับ
ออกยังไง
อ่าท็อกซี่ออฟฟิเชียลครับผมรักออสตาครับผมขอบพระคุณมากครับ อ่า lk สุดทุกแก๊งนะครับผม เอส เอ็ม ดี มาแน่นอน บี บี ซี รัน ร้อยเปอร์เซ็นต์
กูรู้ว่ากดออกไง เอฟ สอง
นะครับรักออสตาครับผมขอบพระคุณครับ นะฮะ
กดออกไงอ่ะ
โอ้โอเคคิงจูดี้อ่า แต่ละสายจะมาเจอกันยังไงครับคือมันเป็นแบบผู้ชมเคยอ่าเห็นใน
ไอ้ตั้มโดนพังเลยว่ะ
รายการฟุตบอลไหมครับผมพวกแบบว่าอ่าสายเก็บแต้มครับเก็บคะแนนอ่ะคือเขาจะทำการแบบวนให้มาเจอกันทุกๆทีมทุกๆทีมให้มาเจอกันนะครับผมเราจะไม่มีแบบว่าเอ้ยไม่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 ได้เจอกันแน่นอนไม่มีนะครับผมได้เจอกันหมด
เอ๋กูรับออกได้
นะครับแล้วเขาก็จะเก็บแต้มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมเนาะรอบนี้
เจ๋งจริง
มีเงินรางวัลด้วยเหรอวะ
การแข่งขันคือจะไม่ใช่เป็นการแบบว่า
ไอ้นี่ถามเงิน
อ่า
แต่ยิงกันเล่นนะ
รางวัลยังไงมันมีเงินรางวัล
ชนะเสร็จปุ๊บแล้ว
มัน
ด้วยเหรอ
คนที่แพ้เนี่ยน็อกเอาท์ไม่มีนะครับผมก็คือเก็บแต้มใครได้แต้มสูงสุดนั่นคือผู้ชนะของรายการการแข่งขัน
ก็โดนเข้านาโนอยู่ดีเด้อ
เรายังไม่ซ้ำปอเลย
รอบนี้นั่นเองนะครับผม
บอก
โอเคครับผู้ชมครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผมแซมบ้าฝันร้ายลงทานโอเคนะครับยังไงก็รอดูนะ
ไอบอลมายังวะ
กูมีนาโนพี่โม
ครับผม รางวัลรอบนี้ได้อะไรยังไงผม อ่ะตอนนี้อาจจะยังยังยังแบบเก็บไว้ รอรอรอช่วงท้ายนิดนึงนะครับผมอาจจะยัง spoil ให้ไม่ได้อ่า โอเค ประมาณนี้เลยครับผู้ชมครับก็
มันก็สตันเหมือนเดิมนี่พี่ซับมันมันเหมือนรีตัว
มีแต่เพียงเท่านี้นะครับผมที่วันนี้อยากจะบอกผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผมวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเรา
มันเป็นยาการไม่ไม่แข็งขนาดนั้นด้วยมันไม่ใช่แบบบาร์
มันไม่ได้แข่งแล้วนานๆทีมันค่อยแบบตัวมันค่อยเรีย
เจอกันแน่นอน นะครับผม ตั้งแต่เวลาสองทุ่มนะตั้งแต่เวลาสองทุ่มวันที่สิบหกนะครับผมหรือว่าวันพรุ่งนี้วันเสาร์นะครับผมนะวันนี้วันศุกร์วันเสาร์ก็เตรียมพร้อมกันให้เรียบร้อยนะครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านนี่
อะไรวะอะไรคืออะไรมา ไอเนี่ยแบบแบบ มันไม่ค่อยกระตุกอะมัน
ไอ้ว่าวยัง
ก็คงอาจจะไป
เหมือน
ขำอ่ะไอ้ว่าวหลุด
แบบตัวเข้าไป
ไปท่องไปเที่ยวกัน
ขำมากเมื่อกี้
นะครับ
ไออาการตำรวจเหมือนมันจะเป็นแบบโดนยิงนัดหนึ่งกระตุกแต่ว่าอันนี้เหมือนแบบนัดกระตุกทีนึง
อ่าชอปเปอร์เจ็ดแสนครับผม โอเคครับผู้ชมครับก็ประมาณนี้เลยนะฮะวันพรุ่งนี้ครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งไดมอนด์เฮดครับเจอกับทางด้านของ
ก็ดีอยู่นะ โหลดไม่ของมันแล้วอ่ะ
บี บีซี
แต่ว่าตอนนี้เขาเอายากันตันออกไปแล้วมั้งผมจำไม่
ในเวลาสองทุ่มมาก่อนเวลาด้วยนะครับผู้ชมครับ
กูฮาวไอ้เหี้ยเอ้ย
นะ
นาโนฟูลโหลดตำรวจอะมีหมด
เอ้ยเลือดอะไรไม่รู้เลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยฮาวอ่ะ